เข้าพี่ว่า
เฮ้ยถ่าย
ได้ให้ได้
เฮ้ยอร่อยกับทานนี่
เยอะ อร่อยมากเลยนะ
นะ
โอเค
ก็หุ้นส่วนใหญ่
ไปถ่ายรูปหน่อยนะ
ก็ต้องเรียนท่าน ยุวธิดาจิรพัฒน์ ท่านโฆษกเมืองพัทยาและเป็นสมาชิกเมืองพัทยานะครับท่านเอกวัฒน์วัฒนศาสตร์สาธรนะครับท่านรองโฆษกเมืองพัทยาครับแล้วก็วันนี้ที่สำคัญก็คือน้องพัตเตอร์และหุ้นส่วน
ใช่
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งที่มีร้านเกิดขึ้นใหม่
ใช่
เราได้สร้างแลนด์มาร์คฟิงด้วยมั้ย
เอา เฟี้ยวใครมาร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหนบอกก่อน
ร้านอยู่ข้างสนามช้างนะครับสนามบอลฟรีคิกช้างฟรีคิกนะครับ หลังโลตัสถ้าเข้ามาทาง
ครับ
พัทยากลางนะครับถ้าเข้ามาทางถนน
ถ่ายโลตัส
โลตัสเข้ามานะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งน่ารักน่ารักนะครับ เราบรรยากาศนะครับ
เปิดตั้งกี่โมง
วัยรุ่นเปิดตั้งแต่กี่โมง
เปิด6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ตั้งแต่6 โมงเย็นนะครับถึงตี 5ก็อยู่กันได้ก็อยู่กันไป
ครับ
นะเราก็ไม่ควร สำคัญที่สุดวันนี้เราในบรรดาของพี่นะในฐานะสมาชิกสภาเมืองพัทยา
ตัวแทนเลยพี่
เป็นตัวแทนนะครับของทุกๆคนเลย แล้วก็ของทางท่านนายกเมืองพัทยาด้วยนะครับ ก็อำนวยอวยพรนะครับให้ร้านเฟี้ยวเนี่ยนะครับกิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ขายดีขายดีแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของพัทยาต่อไปนะครับ ส่วนพี่ๆเนี่ยก็จะหมั่นวิ่งมากินอยู่บ่อยๆครับเอาละใช่
ขอบคุณมากเลยครับ
โย่
ใช่โย่ ใช่โย่
ด้วยด้วยด้วย
ขอให้คู่บ่าวสาว
เห็นเฟี้ยวไหม
ก็เห็นเฟี้ยวด้วยนะคะ
เพราะเดือนที่แล้วอ่ะยอดอ่ะ
วิกินเฟี้ยว54